พี่คะพี่คะพูดไม่เก่งทำCrowd1ได้ไหมคะ เพราะเห็นว่าคนที่ออกมาทำCrowd1เนี่ยต้องออกมาไลฟ์สดและต้องออกมาพูดกับผู้คน การทำCrowd1นะคะ ไม่ได้ต้องการคนพูดเก่งค่ะ แต่ต้องการคนที่พูดอธิบายแล้วเข้าใจค่ะ แค่วันนี้คุณสามารถพูดส่งต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของCrowd1แล้วมีคนเขาสามารถเข้าใจในสิ่งที่คุณอธิบาย แค่นี้คุณก็ทำได้แล้วค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวเลย ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องพูดเก่ง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่พูดเก่ง มันจะทำให้คุณนะเวลาคุณออกมาแบ่งปันนะคุณไม่เคอะเขิน เพราะคุณชินกับการพูด แต่ถ้าวันนี้บอกพูดไม่เก่งก็สามารถทำCrowd1ได้ค่ะ อย่างที่พี่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราต้องการคนที่อธิบายรู้เรื่องเข้าใจ สามารถส่งต่อเรื่องราวเกี่ยวกับCrowd1ในด้านที่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะคะว่าจะพูดเก่งหรือไม่เก่ง แต่ถ้าวันนี้คุณสนใจในการที่จะสร้างรายได้นะคะCrowd1เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยใช้ทำ ควบคู่กับงานที่คุณทำอยู่ได้ แล้วสามารถทำให้คุณเนี่ยมีรายได้อีกหนึ่งช่องทาง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ลองเข้ามาศึกษาดูเกี่ยวกับCrowd1ดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งค่ะ